ไอ้ยี โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่หกล้อแต่งสวยเมียงดอกบัว นี่อยู่กับงานทอยครับ มันแน่ๆ มันแน่ๆครับ มาดูตัวจี๊ดทีมงาน สายลั่น จี๊ดแน่นอน ไปแล้วครับไปแล้วพวดมามือไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ยไม่จำครับ อุ้ย มันแน่แน่ เออ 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 ไปสุดไปสุด เออ เอาคันนี้ก็มีขึ้น เออ เออ โอ้ย เหนื่อยอยู่นะเนี่ย นี่แหละพวกฮีโน่มันหนักหัวอย่างนี้แหละ ดูดิ ยังซุ่มๆอยู่เลย ขึ้นไหน เอา ไป ไม่ขึ้นหรอก งานพายครับปากบอกใกล้ๆเอง ไปไปไปสัมภาษณ์กัน เป็นไงขอสัมภาษณ์หน่อย หนืดไหม
ผมว่าผมว่าผมว่ามันมันมันไม่นั่นนะ
ไปไหน
มันมันอยากจะไปไม่ได้นะผมว่า
โอ้ ผม
ทำไงอ่ะเครื่องมันไม่ได้แล้ว
โอ้ยเสียงสามหกวันนี้
สามโผยังไปไม่ได้เลย
ไอ้ยับจะนับ <laughs>
ตายแล้ว
ไปครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า